สวัสดีครับ บ่าว นิคมครับ บ่ได้ถ่ายหลายมื้อแล้ว ถ่ายคลิป <laughs> บุญบั่งไฟอีกแล้วครับมื้อนี้ พู้นน่ะ เขาเจ้ากำลังลังรวยๆ ไป เป็นบั้งไฟแข่งนะครับ บ่แม่นบั้งไฟอันนี้ สนามเก่าแล้วครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใด เดี๋ยวบ่าว นิคมสิพาไปเบิ่ง ไปเบิ่งทีมงานไผ่ทองเฮานำ ขายอยู่คันเดียว ขายอยู่ผู้เดียวพุ้นนะครับ อยู่ในป่าพุ้นละ <laughs> คุณพ่อทัน ไปเบิ่งเลยพี่น้อง นี่แหละครับ อยู่หน้าบ้านบ่าว นิคมนี่แหละ พุ้นน่ะ โอ้ย รถเป็นตะคันงามๆ เขาเจ้าพากันสิไปเบิ่งบั้งไฟ บ่าว นิคมก็สิไปคือกันล่ะครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศอยู่หน้าบ้านบ่าว นิคม ศูนย์ไอศกรีมไผ่ทองเฮานี่ล่ะ พุ้น โอ้ย รถแล่นรวยๆ ซุมื้อบ่มีนะครับ ซุมื้อ สิมีเป็นช่วงๆ ไปเบิ่งเลยพี่น้อง พุ้น ไปกันเลย พุ้นน่ะ ทางพุ้น โอ้ ไปด่วนๆ นะ โอ้ ละทางพุ้นละพี่น้อง อยู่ในป่าเลยครับ บ่ได้อยู่ในบ้าน ไป โอ้ นี่ไกลๆ พุ้นครับพี่น้อง เจ้าจูดอยู่กลางทุ่งแล้วครับ ไกลๆ พุ้นนะ เดี๋ยวบ่เห็นดอก เห็นแต่รถจอดเต็มอยู่ โอ้ อยู่ไกลๆ พุ้นพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เขาเจ้าจูดอยู่ไกลๆ พุ้นน่ะ ไปถ่ายใกล้บ่ได้ดอก <laughs> พุ้นน่ะ รถจอดเต็มอยู่ โอ้ ขึ้นแล้ว
มันเอาคักเนาะ ฝน
สิมีฝนอยู่
ฝนมา
โอ้ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้ว
ตอนที่ท่านได้จบ ไม่จบ
แดดฮ้อนฮ้อน จุดบั้งไฟก็ได้ ผู้ประกาศนั่นมาเห็นแหม นั่งส่องกล้องตากแดดมา
มันฮ้อน
นะ รถหลายหลายพี่น้อง จัก 100 กว่าคันนี่ล่ะ
เจ๊นั่งกินนี่
ตำนำยำนำ
แม่ แม่
บ่มื้อแลงยังยำเนี่ย ตำหลายกว่า เดี๋ยวมานั่งกินนี่แหละ
เพิ่นบ่ฉีดยาดอก
ฉีดยาซะที่งาม แรงไปนี่ก็งามไปว่าไม่งาม
ตายไปตาม
โอ้ บั้งนี่คือไปทางนี้เนาะบัดนี้ โอ้น ฮะ โอ้ ไปไกลเด้อนี่
น้ำเย็นนี่คือ
<laughs> หมู่ตัดอ้อยหั่น โอ้ย มันสิมาตกใส่หัวหมู่ตัดอ้อยซะเนาะ ว่าซั่น โอ้ย แดดดี แดดดีคัก แดดอีกจักอาทิตย์หนึ่งพอดี ไอติมเฮา โอ้ มื้อนี้วันที่ใด 4 5 6 7 เดี๋ยวเฮาซ่อมเบิ่งอากาศก่อน ว่าบ่มีน้องมีหนูอิหยังเลย อ่ะ ไปเบิ่งบั้งไฟแล้ว เฮามาหากินตำบักถั่วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มายี่ไปใส่เบิด
อันเด้ เอ้า นี่คือ
อีกตัวหนึ่ง ตากล้องไปเอามา
หึ ทำไมต้องใช้ตากล้อง
ไปแล้ว เจ้าหญิงสัก
หึ
โอ้ย สุกแล้วหนึ่งกีบ เอามีดมาผ่า
หยัง
ผ่าบ่
กัดโลด
อร่อยว่ะ ไม่ได้ปังเลย ตอนตัด
โอ้ย บรรยากาศกินข้าวกลางเสียงบั้งไฟพี่น้องเอ้ย
เบิ่งบั้งไฟเด้อพี่น้อง
จวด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 
บ่มีปัญญา
ไม่มีปัญญา
หาเปียกเก่ง
โอ้ย
จัดการ
บั้งไฟ ใช่ละ เอาเบิ่ง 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 ป๊าดโธ่ มันมาแต่เทิงฟ้าพุ้นเด้พี่น้อง บั้งไฟตก ใส่กลางโพนเลยพี่น้องเอ้ย ดังแฮ่มโลด ป๊าดโธ่ กะอายุบ่ตกใส่หลังคาเฮือน ว่ามันอัน เขายิงจรวดมาแต่ยูเครนแหมพี่น้อง มันบ่แม่น ที่ไหนได้ เป็นบั้งไฟนี่เอง ไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ ขีปนาวุธยูเครนตัวเนี่ย เนี่ย ตกลงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ว้าย เบิ่งดีๆ แล้วมันสิตกใส่หัวเฮาเด้
โอ้ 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 น้ำหมดกันแท้
โอ้โห ขีปนาวุธแห่งยูเครน มากายเกเรอยู่นี่ บั้งไฟพี่น้องเอ้ย พี่ โอ้โห ตกลงใส่กลางโพนพอดีเลยครับ ดังฮวกโลด ว่ามันอีหยังตกลงมา ที่ไหนได้มันบั้งไฟ บ้า ไงมันเย็นแล้วตัวนี้ โอ้ เอาไปโชว์ ไปโชว์ อื้อหือ สวยงามเลยครับพี่น้องเอ้ย นั่น เฮ้ย ตกอีกแล้วบ่ ปวดอะ เบ้ย ขีปนาวุธครับท่านผู้ชม ขีปนาวุธแห่งบั้งไฟมาจากฟ้าครับ โอ้ ฐานอยู่ประมาณกิโลหนึ่งนี่ล่ะ ตกดังเอฟเลย เบาอยู่ครับ เจ้าเฮ็ดดีอยู่ มีตัวบ่ตกใส่หลังคาเฮา พุ้นตามมาแล้ว เลี้ยวๆๆ มาแล้วพุ้น หึ อันใด มีเส้นไปหยัง อ๋อ ไฟตกครับ บ่แม่นอันอุกกาบาตตกเด้ บั้งไฟตก พุ้น คุณตาลิบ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  โอ้ย กลับมาแล้วคุณตาไปท่องเที่ยว หาขี่รถเล่นอยู่เบิดมื้อคุณตา อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เมื่อกี้เฮาไปเบิ่งอยู่ บัดนี้มาตกพี้ละบั้งไฟ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง สวัสดีครับ